ที่กูมาในวันนี้จะมาขอยืมเงินมึงหน่อยค่าเทอมลูกไม่พอ
มึงจะเอาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
โอเค จูเอาเงิน
ไม่ให้ ลูกเราต้องจ่ายค่าเทอมเหมือนกันนะพี่
เอามาก่อนพูดมาก
ถ้าพี่เอาไปพี่เจอดีกับหนูแน่
เฮ้ยเต๋อ
เอามิ้น ลมเลยพักแกมาเนี่ย
คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะให้แกช่วยหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไร ว่ามาดิถ้าช่วยได้ก็จะช่วย
คือว่าธุรกิจที่ฉันทำอยู่อ่ะมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ หมุนเงินไม่ทัน เลยอยากจะขอยืมแกสักหน่อย
ก็นึกว่าเรื่องใหญ่อะไร ได้ดิแกจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
อืมสักสามหมื่นพอละ นาถ้าฉันมีตอนไหนฉันจะรีบคืนให้แกเลยนะถ้าแกไม่เชื่อทำสัญญากู้ก็ได้นะ
เฮ้ย เพื่อนกันไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอก เดี๋ยวโอนให้
ขอบใจมากนะเพื่อน แกเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอะ
นะเพื่อนกันไม่ช่วยกันแล้วจะมีเพื่อนไว้ทำไม
ขอบใจมากนะ
ก็ไปนั่งในบ้านก่อนไหม
เออไม่ละฉันมีธุระต้องทำต่อขอตัวนะ บ๊ายบาย
พี่ต่อ วันนี้เงินเดือนพี่ออกไม่ใช่เหรอออกมาเลยนะ
พี่เพิ่งจะเข้าบ้านนั่งยังไม่ได้นั่งเลยมาขอเงินเดือนละจำเป็นต้องรีบขนาดนี้ไหม
จำเป็นสิ
ฮะ
พี่ต่อ ทำไมมันแค่หมื่นเดียวไม่ใช่สองหมื่นห้าหรอ
อ๋อ เพื่อนร่วมงานตีพ่อไม่สบาย ยืมไปหมื่นห้า มันบอกว่าที่หน้าก็คืน
หนูบอกพี่กี่ครั้งละว่าเวลาจะให้ใครยืมเงินอ่ะปรึกษาหนูก่อน ลูกเราต้องจ่ายค่าเทอมนะ ทุกกลางเดือนเนี่ยหนูต้องแบกหน้าหนูเนี่ยไปขอยืมกับพ่อแม่หนู ชีวิตแบบนี้เนี่ยหนูจะไม่ทนแล้วนะ ถ้าต่อไปพี่ยังทำแบบนี้อีกหนูหย่ากับพี่แน่
เอาเอกมาได้ไงเนี่ย
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ไม่นั่งแล้วเตอ ที่กูมาในวันนี้จะมาขอยืมเงินมึงหน่อยค่าเทอมลูกไม่พอ
มึงจะเอาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
โอเค จูเอาเงิน
ไม่ให้ ลูกเราต้องจ่ายค่าเทอมเหมือนกันนะพี่
เอามาก่อนพูดมาก
หนูบอกไม่ให้ไง ถ้าพี่เอาไปพี่เจอดีกับหนูแน่
ปล่อย พี่บอกให้ปล่อยไง
เจอดีแน่
ฮะ
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
มึงจะเอาไม่เอา
มึงกับเมียมึงไม่มีปัญหานะ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวก็ดีเอง มึงถามอีกคำกูไม่ให้มึงแล้วนะเว้ย
ขอบใจมากเพื่อน
เอาจูจะไปไหน
พรุ่งนี้เช้า อยากหน้าอำเภอ
จูอย่าไปเลยนะพี่ขอโทษจู จู จู จูอยู่บ้านไหมจู จู
หนูขอร้องล่ะพี่พี่จะมาหาหนูอีกทำไมอีกนี่เราหย่ากันจะปีหนึ่งแล้วนะ อีกอย่างเนี่ยหนูก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่ละ ถ้าผัวหนูมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีเอา
พี่หาทางออกแล้วไม่ได้จริงๆ ถึงได้มาหาจูพี่ไปทำธุรกิจกับเพื่อนโดนเพื่อนโกงไปหมดแล้ว ตอนนี้ลูกก็อยู่ที่โรงพยาบาล จูช่วยพี่หน่อยนะ
พี่จะมาหาหนูทำไม ทำไมไม่ไปขอกับพ่อแม่พี่ เราหย่ากันมาจะปีหนึ่งแล้วนะ เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว หนูแต่งงานมีครอบครัวใหม่ผัวหนูมาเห็นเข้าแล้วเขาจะรู้สึกยังไง
จูไม่สงสารพี่ไม่เป็นไร ตอนนี้ลูกป่วยอยู่นะ
นิสัยพี่นี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะจะกี่ปีกี่ชาติเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะต่อไปมันจะไม่มีอีก
นี่คงเป็นสามีเก่าคุณสินะ
ที่รักมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พอได้แล้ว ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณสองคนรอผมอยู่ตรงนี้แป๊บ ถึงแม้คุณสองคนจะหย่ากันปีหนึ่งแล้วแต่ยังไงลูกก็ยังเป็นของคุณนะจู คุณเองก็น่าจะกลับไปหาลูกบ้าง เรื่องมันเกิดจากคนสองคนเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณเองก็น่าจะกลับไปหาลูกบ้างนะ ตอนนี้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาล อ่ะนี่ถือเป็นน้ำใจเล็กๆของผมคุณเอาไว้นะแล้วก็ไปดูลูกก่อน
ที่รัก
รับไว้ ถือเป็นของขวัญที่ผมให้กับลูก ส่วนคุณ เอาเงินนี้ไปนะ เอาไปจ่ายค่ารักษาของลูก
ขอบคุณครับพี่ แต่ว่าผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไว้เถอะ ยังไงเด็กคนนั้นก็เป็นลูกของจูนะ คุณสองคนเลิกกันแล้วเด็กมันไม่ผิดอะไรด้วย สิ่งไหนที่คุณสองคนควรรับผิดชอบ ยังไงคุณสองคนก็ต้องรับผิดชอบ
ที่รัก ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะ ฉันคิดว่าคุณจะด่าฉันซะอีก
ในเมื่อผมตัดสินใจเลือกคุณมาอยู่กับผมแล้ว ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาผมไม่สน คุณเป็นเมียผมเมียผมเจอปัญหาอะไร ผมก็ต้องช่วยเหลือสิ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะ
จะขอบคุณอะไรกันเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไปคุณสองคนน่ะ รีบไปดูลูกก่อน นะครับ